ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาชม แสงเจ้า JPD-711 กันนะครับ ใน พื้นที่ห้องนะฮะ ก็น่าจะเป็น8 คูณ 5มั้งครับ นะยาว 8 กว้าง 5 นะฮะ ดูแสงกันครับ แจ็คแรกนะครับผม แจ็คแรกก็สว่างขนาดนี้นะฮะดูผมจะเร่งขึ้นให้ดูนะฮะ ดูครับ ดูฮะ โห ดูครับเพื่อนๆครับ ห้องขนาดนี้นี่ <coughs> ไม่ต้องใช้ไฟ เพดานก็ได้แล้วมั้งครับ ใช้ตัว JPD-711 นี่ก็สุดยอดแล้วครับ ดูนะผมจะรีลงนะครับ นี่ฮะ ปึ๊บเห็นไหมฮะ